สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้าปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ
สวัสดีค่ะ Room Service News มาแล้วนะคะ พร้อมกับข่าวบันเทิงเยอะแยะมากมายเลย ข่าวแรกของเราเนี่ยต้องบอกว่าแพรมีบทสรุปสำหรับคดีความที่เป็นเรื่องฟ้องร้องกันยืดเยื้อมาถึง สาม ปี ระหว่างเสี่ยโป้นะคะ แล้วก็คุณการภรรยาของคุณเสกนั่นเอง งานนี้ศาลตัดสินออกมาแล้วคุณการได้เฮเลยล่ะค่ะ ศาลก็ตัดสินให้เธอชนะไปนะคะ เรียกว่าสิ้นสุดการรอคอยมากกว่า สาม ปี เป็นข่าวดีที่สุดสำหรับคุณกานต์ วิภากร ภรรยาของคุณเสกโลโซค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวมีคดีฟ้องเสี่ยโป้ โดยล่าสุดคุณการก็ได้เฮนะคะ เมื่อศาลอุทธรณ์นั้นมีคำพิพากษา กลับคำพิพากษาของศาลชั้นต้นค่ะ ให้จำเลยนั้นชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ล้านนะคะ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาท โอ้โห โดยคุณการได้โพสต์ภาพกราบเท้าพ่อแม่ แล้วก็แจ้งข้อความเอาไว้นะคะว่า แจ้งเรื่องคดีที่คุณการฟ้องนายเสี่ยโป้ คดีของศาลแพ่งดำมย สองแปดห้าทับหกสอง ทับหกสอง แดงมย หนึ่งศูนย์ศูนย์ทับหกสาม ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษากลับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ให้จำเลยชำระเงินจำนวน หกสิบเจ็ดล้านสามแสนบาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีของต้น ก็คือของเงินต้นที่ เก้าล้านห้าแสนบาท นับตั้งแต่ สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของเงินต้นคือเงิน สี่สิบห้าล้านห้าแสนบาท นับตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของเงินต้น สิบสอง ล้านบาท และนับตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของเงินต้น สามแสน บาท นับตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามโจทย์ข้อต่อไปเป็นต้น จนถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และอัตราร้อยละ ห้า ต่อปีของต้นเงิน หกสิบเจ็ดล้านสามแสนบาท นับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป จนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ โดยดอกเบี้ยคิดถึงวันฟ้อง คือวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต้องไม่เกิน ห้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้า บาทนะคะ ให้จำเลยใช้ค่าลิชาธรรมเนียมทั้งสองศาลแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความ ห้าหมื่น บาท รวมดอกเบี้ยอีก ห้าล้านเจ็ดแสนเศษณวันนี้ด้วยนะคะ รวมเป็น หกสิบเจ็ดล้านสามแสน บวกกับ ห้าล้านเจ็ดแสน เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น เจ็ดสิบสามล้านสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ ขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกรักเคารพศรัทธาทั้งสามแดนโลก ขอบคุณเงิน ขอบคุณที่ขอบคุณดวงจิตสาธุในที่สุดลูกก็พิสูจน์ให้ทุกคนประจักษ์ได้แล้ว ขอบคุณศาลอุทธรณ์ที่เมตตาลูก ต่อไปนี้ลูกจะทำแต่ความดีจะพยายามงดเว้นสิ่งที่เลวร้ายชั่วช้าให้จงได้ ขอให้ลูกประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมไปพร้อมๆกันอย่างรวดเร็ว สาธุ แล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะคะว่าฉันอโหสิกรรมให้เธอไปตั้งนานแล้ว เมื่อเธอพ้นโทษออกมาจงกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี และใต้โพสต์นะคะก็มีแฟนๆเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห เงินเยอะมากเลยนะคะที่เธอชนะไปอ่ะก็แสดงความยินดีกับคุณกานต์ด้วยนะคะที่ในที่สุดเรื่องราวการฟ้องร้องยืดเยื้อกว่าสามปีเนี่ยก็จบลงแล้วเธอก็เป็นฝ่ายชนะด้วยนะคะ มาที่ข้อความชวนเอ๊ะชวนสงสัยของคุณเธอนะคะภรรยาของคุณออย ธนากันดีกว่า ก่อนหน้านี้มีการลงคลิปแล้วก็ลงแคปชั่นเอาไว้ว่าการกระทำสำคัญกว่ากว่าคำพูดงานนี้หลายๆคนก็เลยเอ๊ะหรือว่าจะฝากข้อความนี้ไปให้กับหนุ่มออยหรือเปล่าค่ะ ชวนให้เราเอ๊ะกันอีกแล้วนะคะหลังจากที่ช่วงวันเกิดที่ผ่านมาของคุณเธอภรรยาของหนุ่มออย ธนาซึ่งก็ยังเป็นที่จับตามองอยู่นะคะเพราะว่าไร้ซึ่งเงาของหนุ่มออยในวันฉลองวันเกิดค่ะรวมถึงก็ไม่เห็นคุณออยนั้นโพสต์อวยพรวันเกิดภรรยาด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณออยได้ออกมายอมรับนะคะว่ามีปัญหาชีวิตคู่ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ยังลุ้นให้ทั้งคู่นั้นกลับมาหวานกันเร็วๆล่าสุดค่ะคุณเธอนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Instagram โดยการโพสต์คลิปน่ารักน่ารักกับน้องรีนานะคะลูกสาวพร้อมกับแคปชั่นว่าการกระทำสำคัญกว่าคำสัญญานี่แล้วก็มีแฮชแท็กไม่เคยเปลี่ยนเบอร์ no miss call งานนี้ก็เลยทำเอาเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณเอมี่กลิ่นประทุมนะคะที่มาบอกว่าปิดทองหลังพระปิดข้างหน้ามั่งเฮ้อหรือว่าคุณกีตาร์นะคะที่มาคอมเมนต์ด้วยว่าอ่ะ เดี๋ยวส่ง miss call ไปหาให้แล้วก็จะมีเพื่อนของเธออีกคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่า ทีมแล้วก็แท็กไปที่คุณเธอแฮชแท็กถ้าเคยเห็นสัก call ก็จะไม่งงแล้วก็แฮชแท็ก หรือมึงเปลี่ยนเบอร์มึงไม่น่ารักหรือเปล่าอันนี้ก็คือแซวคุณเธอนะคะโดยทางด้านคุณเธอเนี่ยก็คอมเมนต์กลับไปด้วยว่าถ้าคนมันมีใจวิธีการมันจะมาเองแล้วก็อีกหลายคนเลยที่เข้ามาให้กำลังใจเธอค่ะ จริงๆ ถ้าเราได้อ่านคอมเมนต์เอ่ยอะไรเอ่ยเราอาจจะไม่ต้องเอ๊ะอีกต่อไปนะคะเขาเขาค่อนข้างส่งสัญญาณได้ชัดเจนอยู่ทีเดียวเชียวอ่ะเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่าสรุปแล้วเนี่ยคุณออยจะง้อภรรยายังไงนะคะ มาที่เรื่องน่ายินดีของคุณเก๋ ชลลดาแล้วก็คุณพร้อมกันดีกว่าค่ะล่าสุดควงแขนกันไปจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถือฤกษ์ดีนะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะควงแขนสามีไฮโซหนุ่มพร้อมไปที่เขตเพื่อจดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่างสมบูรณ์สำหรับนางแบบสาวเก๋ ชลลดาโดยคุณเก๋นะคะได้โพสต์รูปผ่านทาง Instagram ส่วนตัวซึ่งก็ได้เขียนข้อความเผยความในใจถึงความสำคัญในวันนี้เอาไว้ว่า ยี่สิบเอ็ดทับสิบเอ็ดทับสองหนึ่ง คือมันจะเป็นเลข สองหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งทับสองหนึ่ง พอดีเอ้าวันสวยมาก Happy twelfth first met anniversary of us and officially and legally Mister and Missus สิริศาสตร์นะคะ แล้วก็ แฮชแท็ก มีการ แฮชแท็ก แบบว่าเป็น แฮชแท็ก คู่น่ารักน่ารักด้วย เธอบอกว่าวันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นวันครบรอบ สิบสอง ปีที่เราเจอกันครั้งแรกค่ะ เก๋และพร้อมเลยถือโอกาสวันนี้จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ขอบคุณสักขีพยานในวันอันเรียบง่าย แต่มีความหมายกับชีวิตคู่ของเราอีกครั้งนะคะ พี่แพรตั้งแต่ตอนขอแต่งงาน น้องก้อง น้องไหม แล้วก็ขอขอบคุณท่านผอ.และเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียน เขตปทุมวันที่อำนวยความสะดวกให้เราในวันอาทิตย์นะคะ เราสองคนอยากได้วันนี้ แต่ว่าดันติดที่เป็นวันอาทิตย์ และทาง planner น้องอิงก็หาคำตอบและวิธีการมาให้เราสมหวัง ช่วยเราตั้งแต่งานแต่งจนวันนี้ และก็ขอบคุณที่สุดก็คือคู่ชีวิตของเก๋ค่ะ แล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะคะ น่ารักน่ารักเลยเป็นแฮชแท็กคู่ แล้วก็แท็กไปที่คุณพร้อม พร้อมกับเขียนว่าปลอจากวันนี้ไปอีกหนึ่งสัปดาห์ขอตัวไปทำเอกสารแก้ชื่อแล้วก็สกุลยาวๆเลยนะคะ งานเอกสารต้องมาแล้วล่ะจ้าแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ เป็นคู่ที่น่ารักมากๆจริงๆ พูดถึงคู่ที่น่ารักเนี่ยมีมีอีกหนึ่งคู่ที่แพรติดดูช่องทางโซเชียลของเขากันมากเวลาเขาอัพอัพคลิปเอยหรือว่าจะเป็นใน ไอ จี ของเขานะคะ ก็คือคู่ของคุณซีศิวัฒน์แล้วก็คุณเอมี่กลิ่นประทุมนั่นเองสองคนนี้เนี่ยเป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักมากๆเวลาอยู่ด้วยกัน แล้วล่าสุดดูเหมือนว่าจะติดใจวิถีชีวิตธรรมดาธรรมดาติดดินโดยการไปเกี่ยวข้าวเองแล้วล่ะค่ะ ติดใจวิถีชีวิตเรียบง่ายซะแล้วนะคะสองคนนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รัก ที่เริ่มติดใจการใช้ชีวิตแบบบ้านๆที่มีธรรมชาติรายล้อมค่ะสำหรับคู่ของคุณซีศิวัฒน์และคุณเอมี่กลิ่นประทุม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ไปลุยฟาร์มของอดีตพระเอกหนุ่มน้ำระพีพัฒน์นะคะ ล่าสุดคุณเอมี่ได้เผยรูปขณะที่อยู่กลางทุ่งนา มีต้นข้าวขึ้นสวยงามสุดลูกหูลูกตาเลย พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าวันนี้กระผมมาเกี่ยวข้าวที่ทุ่งไรซ์เบอร์รี่แห่งคลองสามวาเองนะครับ ติดตามกันได้ใน Now You See Me เร็วๆนี้นะคะ นี่เธอบอกว่าชาวนาบางกอกแดดเปรี้ยงดี ดีที่ไม่ตายกลางทุ่งจ้าฮ่าจากนั้นเจ้าตัวก็ได้โพสต์รูปคู่กับสามีอย่างคุณซีนะคะ ด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข ความธรรมดาที่ไม่ธรรมดา แจกความสดใสเช้าวันจันทร์นี่ โดยทางคุณซีก็เผยภาพตัวเองขณะกำลังเก็บเกี่ยวข้าวอย่างตั้งอกตั้งใจด้วย พร้อมกับแคปชั่นเอาไว้ว่าอีกหนึ่งวันกับการกลับมาเป็นชาวนาที่นี่อีกครั้ง ยิ่งซาบซึ้งบุญคุณของชาวนาขึ้นไปอีก ว่าเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะได้ข้าวสักรวง ปลูกเองเกี่ยวเองและกินเองด้วย ชาวนาบางกอกติดตามกันได้ Now You See Me เร็วๆนี้จ้า